ตกลงยังไงอีกวันนึงเขามาเธอมาร่วมรายการกับเราเป็นพิธีกรร่วมแล้วเราไม่ได้อยู่แล้วก็ไม่รู้ไงเธอพูดว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าเขาโสดแล้วอะแต่อ้าวกิฟในความเข้าใจกิ
อ่า
โสดหรือไม่โสด
ฟกิฟยังคิดว่าเขา ยังมีแฟนอยู่เลยอะยังคบกันอยู่ไหม
ไม่วันนั้นที่เรามาเจอในรายการตอนนั้นยังคบกันอยู่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาถามจากเจ้าตัวเองเลยดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้สาวคนนี้โสดหรือว่า หรือว่ายังมีคู่
หรือว่าไง <laughs> หรือว่ายังไงหรือว่ากุมคุมคุมเครืออยู่อย่างงี้อะ
อ่ะเดี๋ยวเราจัดให้
ขอต้อนรับพี่แป้งอรจิราค่ะ มา
อ่า
วันนั้นน้องไม่อยู่นั่งเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นพิธีกรเดี๋ยวเป็นแขก
ยังไงเราไม่รู้เรื่องเลย
อะไรอะวันนั้นวันนั้นยังคบกันอยู่
พูดอะไรในรายการยังไงอีกวัน
วันนั้นนอนน้อยเบลอ
เลยอะ
เออ
เบลอเบลอเบลอพูดอะไรไปไม่รู้
จะเรามีเรามีเทปไหมว่าเธอพูดว่าอะไรวันนั้น
ชอบในความว่าเบอร์เบอร์นอนน้อยนะพูดอะไรไปไม่รู้อ่ะ
อ๋อแป้งโอโม่นี่มันมันสิบปีแล้วนะ
พี่แป
อะไรนะคะ
แป้งโอ้
ง
อื
โม่
ม
เออเขาคือคนแรก ๆ ที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นดาราที่แบบขาวผ่องมากเลยขาวแบบผิวดีผิว
เออ
สะท้อนแสง
ใสมากพี่แป้งเดี๋ยวก่อนเล่าก่อนเดี๋ยวไม่ต้องไปเรื่องอื่น
เออ
อ่ะตกลงตกลงยังไง
อะไรอะไรอะไร
สรุปยังไงยัง
คือ
ยังไง
ไง ความรัก
ฮะ
ไม่รู้เรื่องเลย
เอาความรักอะ
ความรักคือยังไงตอนนี้ ตอนนี้คือ in relationship หรือว่า
เอ๊ะนี่นี่
standby หรือว่า
เอ่อเมื่อคืนนอนน้อยอะตอบไม่ถูก
อะ
<laughs> แป้ง
เราสิ
หรือว่ายังงง
ยังงง
ไม่คุณพูดผ่านรายการแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
ยัง
ตอนนั้น
งง
งงๆอยู่
อ๋อวันนั้นงงวันนั้นงง
วันนั้นก็งงวันนี้ก็งง
ๆวันนี้ก็งงยังงงอยู่
งงทุกวัน
ก็ยังคลุมเครืออะไรยังคุยกันไหมยังคุยกันไหม
ยังคุยกันอยู่ค่ะ ยังคุยกันอยู่
อืม
ยังคุยกันอยู่แต่ว่ายังไม่มีสถานะ
อื ม ยังงงๆอยู่
ยังงงงอยู่
ก็เหมือนแบบแฟนอาจจะงอนกันอย่างนี้ไง
เออ พี่ย่าไม่ต้องไปสรุปให้เขาเขายังงงอยู่เลยพี่ย่าไปสรุปให้เขาทำไ
เอาเหรอ
งงมากี่อาทิตย์แล้วอ่ะ
ม
งงมานานเหลือเกินเนี่ยทำไมมันงงมัน
อ๋องงมาก ตั้งแต่คบกันก็บอกว่างงวันนี้ก็วันนี้เป็นคู่ที่งงมากเลยรู้ปะ
เออ ไม่เขาเป็นเขาเรียกว่าความรักแบบผู้ใหญ่
แต่คุยกันรู้เรื่องไหมเวลาคุยกัน
รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
<laughs> นี่ไง
บางวันก็รู้เรื่องบางวันก็ไม่รู้เรื่อง
เออเออไม่แต่ผมว่ามันเหมือนคล้ายๆกับมันต้องมีเพื่อนแบบเพื่อนคู่คิดอ่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ป่ะที่แบบวันสามวันดีสี่วันไข้มันก็ถือว่าปกตินะ
อืมเออ
เออนี่ดีกว่าไม่มีคนคุยด้วย
เ
อ๋อเหรอ
อ่ะจริงๆคนคนนี้ถ้าไม่มีคนคุยด้วยเนี่ยโอ้โห
ออ
ทำไม
ขี้เหงาเหรอ
หงุดหงิดเรารู้ว่าคนจะแบบ
คะก็จะเป็นยังไงคะ
ขี้เหงาเหรอพี่แป้งเป็นคนขี้เหงาเหรอ
ขี้เหงา
ขี้เหงาเป็นคนขี้เหงา
บอกเลย
อืม
แสดงว่าต้องแบบมีคนที่คอยแบบคุยด้วยการปรึกษาหารืออะไรแบบบอกว่าฉันทำนั่นทำนี่ตลอดเวลาไหม
อืม เขาไม่ปรึกษาใครนะเขาก็แค่ขอให้มีคนอยู่ด้วย
ไม่เอาอย่างนี้
ไม่เขารู้ว่าเขาต้องการอะไรไงเออเออ
พอพอมันงงๆแบบเนี้ยเราเครียดบ้างไหมอะ
เครียด
หรอนี่เครียด
เครียดเหรอทำไมหน้าดูแบบยังสวยใสอยู่เลยไม่เห็นเหมือนคนเครียดเลยอะ
ไม่คนเราถึงเราจะเครียดเราก็ต้อง happy นึกออกไหมคะถึงมันจะมี
เออเออ
เออ
เรื่องเครียดเราก็ต้อง happy คือแบบอ่ะเราก็เราไอ้เรื่องเครียดมันก็เครียดแต่คือทุกวันเราก็ต้องทำจิตใจของเราให้มันแจ่มใสเบิกบาน
เออ ค่ะ อืม
เพราะว่าแบบ
อืม
ไม่งั้นเราก็จะดูซึมเศร้าคนอยู่รอบข้างเราเขาก็จะไม่สดชื่น
อืมอืม
แล้วเราไม่ชอบเป็นคนแบบนั้น
อืม อืมอืม
นึกออกไหม
แล้วก่อนที่จะคนจะไปแชร์กันต่อหรือเขียนข่าวจากจากรายการในเช้าวันนี้ไม่มีคำว่าเลิกนะ
ยังยังยัง
ยังยังยัง
ไม่มีนะโอเคเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาดหัวกันแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าใจกันผิด
อย่าเพิ่งมั่วนะคะ เออ
นะครับนะฮะ
เอาอย่างนี้น้องขอถามอันนี้หน่อยน้องอะดูไอจีพี่แป้งตลอดพี่แป้งบางทีชอบหน้าสดอะแล้วคุณรู้ว่าหน้าสดเขาสวยมาก เขาขาวเขาผิวเขาใสมาก
คือเป็น
อยากถามมาหลายทีแล้วจะไปแบบถามใน ไอ จี ก็กลัวว่าเออจะยังไงเจอแล้วถามหน่อย
คือจริงๆเป็นคนไม่ชอบแต่งหน้าเพราะรู้สึกว่าถ้าเราผิวดีแล้วเนี่ยแบบคือถ้าเราผิวดีแล้วเราไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าเยอะแล้วคือแบบคนที่ผิวดีแล้วเหมือนแบบเหมือนเกาหลีอะที่แบบดูผิวแบบชุ่มชื่นแล้วผิวดีอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกภูมิใจที่เราแบบไม่ต้องแบบ
อืม เออจริง เออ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 ก็ชื่นชื่นเออ อืม
makeup เยอะ
อ่าฮะไม่
อืม
อืมเราก็
แสดงว่าต้องมีเคล็ดลับผิวดี
มีเซรั่มตัวหนึ่
ค่ะ
อืม
งซึ่งแพทเนี่ยเขาเป็นคนเอ่อมามาบอกเล่าให้ฟังแนะนำ
แนะนำอือหือ
เพราะพี่แพทก็ผิวดี
ให้ฟัง
ครับ
มากเหมือนกันอืม
ใช่แล้วเราก็ลองใช้แล้วคือก่อนหน้าเนี้ยมันจะเป็นคนแบบผิวเป็นผดแล้วก็เป็นคนแบบไม่สามารถออกกำลังกายในที่แบบที่ร้อนได้เพราะว่า
อืม ร้อน
อืม
แบบจะแพ้เหงื่อตัวเองแล้วก็จะแบบมีสิวช่วงใช่ใช่ใช่
มันจะมีผลเล็ก
อือหือ
ใช่แต่พอเราแบบเริ่มใช้เซรั่มของ
ๆอืม
ด็อกเตอร์จิลแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยผดมันหายไปแล้วก็แบบ
มันผิวมันแข็งแรงขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมอือหือ
ใช่ผิวแข็งแรงขึ้นแล้วก็รูขุมขนก็แบบเล็กลง
อืมมันก็กระชับ
แล้วก็หน้าเด้งกระชับขึ้นแล้ว
ไฮไลท์เลยไหมของ
อืม
ด็อกเตอร์จิวเพราะว่าเวลาเราพูด ด็อกเตอร์จิวเซรั่มของเซเลบต่างๆเนี่ยนะฮะ
ดารา
อืม
บัก
ใช้เยอะมากด็อกเตอร์จิวคือถ้าเกิดว่าแบบคือถ้าใครได้ติดตาม
อืมดาราใช้เยอะ
ไอ จี ก็จะเห็นว่าจะมีหลายๆคนที่ใช้แล้วก็คือแบบ
ครับ
ใช้แล้วก็มารีวิวกันเยอะเลย
อือหือ
อืม
ใช
นะอืมค่นมาใช้แล้วรีวิวอ่ะพี่ย่าเอามาลองอ่ะลองลองเลย
อืม แต่ที่เนี้ยเราถึงบอกว่าเราเราไม่ค่อยได้เราไม่ค่อยได้เอ่ยถึงไฮไลท์ไงเช้าวันนี้เราเราเรามาพูดถึงหน่อยดีกว่าไหม
อืม ไฮไลท์ตัวนี้ที่พี่พี่แป้งใช้คือตัวไหน
ไฮไลท์ของด็อกเตอร์
อ่า
คะ
ก็คือตัวเซรั่มเลยค่ะตัวนี้เลย
นี่ที่พวกเราลองเมื่อกี้
ค่ะ
ครับ
ใช่คือแป้งเป็นคนแบบขี้เกียจไปคลินิกอะนึกออกไหมแบบไป
อ่ะ
อือ
นอน
อืม
หือ
ทำเลเซอร์นานๆแป้งรู้สึกว่าแบบเออไปนอนนิ่งๆนานๆไม่ค่อยได้แป้งก็เลยแบบ
อืม
ทาเซรั่มอย่างเดียวมันก็แบบมันมันมันช่วยให้ผิวเราแบบแข็งแรงแล้วคือในตัวเนี้ยมันมีส่วนผสมของหลายอย่าง
อืม
ครับ
มากทั้งแอปเปิลซึ่งทำให้ผิวขาวกระจ่างใสแล้วก็มี
อืม
argan หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมะกอกช่วยลด
ครับ
อืม
เอ่อลดเลือนริ้วรอยแล้วก็มี
ริ้วรอย ครับ
อืม
rose คือกุหลาบอะนะคะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นแล้วก็มีใบบัวบก
อือ
อืม
มันช่วยให้ผิวเนียนเรียบแล้วก็มีองุ่นด้วยแล้วก็
หือ
อืม
ปกป้องผิวให้ผิวแข็งแรง
มันช่วยพวกรอยสิวรอยฝ้าอะไรอย่างเงี้ยช่วยใช่ป่ะคะ
ช่วยฝ้ากระจุดด่าง
ด็อกด็อกเตอร์จิวเนี่ย
ฝ้ากระ
อืม
เป็นสูตรโทษทีนะเป็นสูตรของคุณหมอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช้ฟังก่อนหนึ่งเป็นสูตรของคุณหมอสองก็คือมันมีส่วนประกอบของ
อ๋อ
growth factor
อืม
อืม
ใช่ไหมครับ growth factor นะฮะจากสเต็มเซลล์ถึงห้าชิ้นอย่างที่แป้งได้บอกเมื่อสักครู่
สเต็มเซลล์
คือ
นี้
อืม
คนเราเนี่ยพออายุ ยี่สิบห้า ขึ้นไปเนี่ยร่างกายมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยมี growth factor แล้วเพราะฉะนั้นแบบ
ครับ
อืมขออีกข้างหนึ่ง
เอ่อถ้าเราทา growth factor
มือจะได้
ต้อง
เข้าไปมันก็
เสมอ
เติมเข้าไป
แบบเออมันเติมเข้าไปช่วยแบบซ่อมแซมส่วนที่ส่วนที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
สึกหรอ
สึกหรอใช
ค่ะอือหือ่
อืม
อืม
แล้วอย่างเงี้ยคนก็จะกลัวว่าราคาจะแพงไหม
อืม เออฟังแล้วดูดีมากราคาจะแพงไหม
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าดาราใช้บางคนอาจจะแบบวิดาราต้องใช้ของแพงแน่เลย
ฉันแพงแน่เลย
ไม่แพงค่ะไม่แพงไม่แพงเลยถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูรายละเอียดเนี่ยนะคะก็ไป search ใน
อ่า
Google ได้เอ่อ
อ่า
search คำว่า ด็อกเตอร์ Jill D R จุด J I L L ด็อกเตอร์ Jill แล้วก็ใน Facebook ก็มีเหมือนกัน
อืม อันนี้เป็นของเกาหลีไหมหรือเป็นของคุณหมอไทยอ่ะ
อืม
คุณหมอ
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ของคุณหมอใช่ไหมคะ
ของคุณหมอค่ะ
แต่แบบดีเนาะเวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่คุณหมอแบบเป็นของคุณหมออะเราจะรู้สึกมั่นใจใจเออเราจะรู้สึกเหมือนแบบมันมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบผิวเราน่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อือหือมีความมั่นใจ
ต้องลองต้องลองใช้เลยจริงๆต้องแบบ
แล้วพี่แป้งใช้ยังไงคะใช้เช้าเย็นหรือว่าใช้ยังไง
ก็ใช้เช้าเย็นหลังล้างหน้าเนี่ยแหละค่ะก็ลงเซรั่มก่อนแล้วก็
อืม
สังสังเกตเรื่องด็อกเตอร์จิวไหมเขาจะไม่มีเหมือนกับ เป็นโปรเปรออะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เราเราเราเห็นมาหลายปีละในรายการเรานะฮะดรจิลเนี่ยเป็น
อืม อืม
product ที่คนที่เขาใช้เนี่ยคือใช้กันจริง ๆมันไม่ใช่เป็น
อืม
marketing product แต่ว่ามันเป็น product ไม่ใช่แบบเปิดมาแล้วก็คือมันอยู่มาหลายปีมาก
อืม เฮ้ยแต่นิ่มอะ
ใช่
คนจะ search พอ search หาปุ๊บก็จะเจอตัวแทนแล้วก็มี
ไม่มันเทียบสองข้างอันนี้ไม่ได้ทา
อ่าอุ้ยอันนี้หยาบเชียวพี่ยา
การสั่งซื้อ และขอแชร์ให้ฟังนะว่าที่ไปไลฟ์บ้านแพทวันนั้นน่ะ
อ่า
เราเห็นน้องสาวเขาอ่ะ
ที่เขาแพ็คเป็นตัวแทนใช่
ใช่แล้วก็มีแพ็กกันอย่างจริงจังเลยอ่ะแล้วก็อะไรไอตัวนี้คือตัวตัวเสริมรายได้กับแพทณปภา
เออ เออเราดูอยู่ เขาบอกว่าส่งน้องเขาจะเรียนจบเลยอะ
ถูกต้อง
ใช่ป่ะเราดูอะ
ไม่แล้วนี่ที่ขำกันอยู่บอก
ถูกต้องถูกต้อง
คือนั่งถูกันเอง
ให้กิฟกิ
นี่เรา
อยู่ตรงนี้คืออะไร
ฟลอง
อะไร
คือเรากำลังทดลองไงสรรพคุณมัน
จับเนี่ย เพราะว่าข้างนี้เราทาข้างนี้เราไม่ทาแบบกิฟลองจับดิกิฟก็ถูกวิทำไมข้างนี้หยาบจัง
แล้วกินไปจับ ข้างที่พี่ย่าไม่ถูอะหยาบมากเลยไม่น่าล่ะทำไมอย่างนั้นน่ะไปเนี่ยข้างนี้นิ่มมากเลยเราลองใช้แล้วนิ่มนิ่มมากเลยอ่ะ
แล้วข้างนี้เห็นปะ
พี่ขอย้ำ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 หน่อยไหมว่ามัน
ให้พี่แป้งย้ำ
ย้ำ
มีมี
เดี๋ยวจะย้ำสรรพคุณให้ฟังอีกนะคะ
อ่า
คือมีส่วนผสมของแอปเปิลซึ่งช่วยในเรื่องผิวขาวกระจ่างใส
ครับ
แล้วก็อาร์แกนช่วยลดเอ่อเรือนริ้วรอย แล้วก็มี rose ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่น
ค่ะ
แล้วก็ใบบัวบกผิวเนียนเรียบ
อืม
แล้วก็องุ่นปกป้องผิวให้ผิวแข็งแรง
อ่า
คือเต็มไปด้วยผลไม้เต็มไปหมดเลย แล้วก็ผักด้วย
อ่าโอเค อ่ะติดตามดูได้ที่ไหนนะคะ
อืม
สั่งได้ที่ไหนคะ
search ใน Google แล้วก็ Facebook นะคะ
ค่ะ
ดรจิลนะคะ dr จุด jill ค่ะ สามารถ search หาได้เลย
อืม
มีเต็มไปหมด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะแม้กระทั่ง
ใช
ใช่
ผู้ชายเองก็ตามก็ต้องอย่าหยุดหล่อนะ
่
ผู้ชายใช้ได้
คะ
ใช้ได้ค่ะ
ผู้ชายใช้ได้
ผู้ชายก็ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้สิ เดี๋ยวนี้อะไรผู้ชายก็ใช้ได้ทั้งนั้น
อืม ผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ด
ก็ใช้ด
ไม่แต่ใครีจะ
ี
เออ
รู้บางทีผู้ชายเนี่ยสำอางยิ่งกว่าผู้หญิงอีกนะ
แล้วผู้
อันนี้เรื่องจริง
แล้วผู้ชายของพี่แป้งนะคะ ใช้ไหม ได้ใช้เปล่า ได้แบ่งเอาเปล่า
โอ้ยนอน
เริ่มตั้งแต่ร้อง
เนี่ย
น้อยตอบ
เพลงดีดกีตาร์
นอนน้อยตอบไม่ถูก
นอนน้อยตอบไม่ถูก
เบอร์อีกแล้วใช้ด็อกเตอร์จิวแล้วจะเบอร์เอ้ยสิก่อนใช้ด็อกเตอร์จิวแล้วจะเบอร์หรือเปล่าไม่ไม่เบอร์ใช่ไหม
ไม่เบอร์ไม่เบอร์
ไม่เบอร์
เออดูเหมือน
ไม่เบอร์อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่
เบอร์มากเลย
ไม่แต่ไม่เกี่ยวไงก็เบลอไปแต่ว่าหน้าสวยก็พอแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้เราพูดเรื่องผิวถูกไหมเราไม่ได้พูดเรื่องหัวใจ
เอ อ
เอ
เออ เราชอบในการที่นี่นะคะ
อ
น้องๆ ดารารุ่นใหม่ดูไว้นะคะ เวลาเราจะตอบคำถามอะไรไม่อยากตอบอะไรเราก็ทำแบบนี้
เราเรา
เราก็ทำเบลอๆไป
นอนน้อย
เรานึกว่าคำตอบแบบนี้ในวงการมันหายไปแล้วนะยังมีแป้งอรจิราคนเดียวที่ยังเบอร์อยู่นะ
มันยังมีมันยังมีอยู่
เออดีมากเลยเราต้องปรบมือกับเธอนะเธอยังสามารถตอบเบอร์ได้นี่แบบ
เฮ้ยแต่เราชอบพี่แป้งมากเลย เราดูพี่แป้งมาตั้งแต่เด็กแล้วเขาไม่เคยเปลี่ยนเลยอะหมายถึงหน้าตารูปร่างทุกอย่างเขาแบบเขายังน่ารัก
อ่าเออ ก็
มันก็มันมันก็มีช่วงอ้วนช่วงผอมนะ
ยังสวยเหมือนเดิมเลยอะ
มันก็แบบบวมเข้าบวมออกบ้าง
ไม่แต่หน้าผิวหน้าอะไรทุกอย่างแบบเจอแล้วแบบประทับใจอะเออประทับ
มันคือวินัย มันคือวินัยของชีวิต
ต้องดูแลตัว
ใจมากเลย
อีกวันนึงเราไปยิมยิมหนึ่งเรา
เอง
อะเออจริง
วิ่งวิ่งอยู่แล้วแบบเฮ้ยผู้หญิงอะไรวะ
ๆสวยมากเลยอะ
มันเดินข้างๆเราดูหุ่นดีมากอ้าวแป้งจำได้ปะ
จริง
จำได้ก็แป้งทักพี่วูดดี้พี่วูดดี้กำลังฟังเพลงแบบตืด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 อยู่เลยแป้งแบบพี่วูดดี้คะแป้งค่ะแป้งแป้งสวัสดีค่ะ
เออ เออ หน้าสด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 อ่ะละครับพักกันแป๊บหนึ่งนะ
ๆขอบคุณพี่แป้งมาก
ขอบคุณนะค
ครับ
ขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณค่ะ
ะ
แป้งอุตส่าห์มา
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
แป้งนอน
สนุก
ค่ะ
น้อยแป้งนอนน้อย
มาก